สวัสดีนะคะ วันนี้ครัวย่าสต๊อบจะชวนทำกับข้าวนะคะ วันนี้จะแกงเขียวหวาน เนื้อสันคอหมูใส่หน่อไม้เส้นนะคะ ส่วนผสมและวิธีการทำของเรามีอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นเนื้อสันคอหมูนะคะย่าสต๊อบซื้อมาประมาณครึ่งกิโลนะคะ หั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นหน่อไม้นะคะ หน่อไม้เส้นซื้อมาจากรถตลาดนะคะ ครึ่งกิโลค่ะ ต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ ย่าสต๊อบต้มประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ จนกว่าหน่อไม้เราจะหายเปรี้ยวนะคะ ถ้าเป็นหน่อไม้ตลาดนี่ก็จะเปรี้ยวเยอะนะคะ ต้องต้มให้นานนิดนึงนะคะ อย่างต่ำต้องครึ่งชั่วโมงขึ้นไปนะคะ เขาถึงจะหายเปรี้ยวค่ะ เอามาแกงเลยไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขามีความเปรี้ยวมากแล้วแกงน้ำแกงเราจะเสียนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยย่าสต๊อป ต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ย สีก็จะประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเราต้มนานสีเหลืองที่ติดมากับข้าวมันจะออกไปนะคะ เนี่ยค่ะ สีธรรมชาตินะคะ กะทิ หนึ่งถ้วยตวงนะคะ หรือว่าหนึ่งถ้วยแกงนั่นเองนะคะ อันนี้หัวกะทิก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวหางกะทิเราค่อยใส่นะคะ ส่วนเครื่องปรุงของเราก็จะมี น้ำปลาสองช้อนโต๊ะนะคะ โหระพา พริกแดงซอยกระชายซอยแล้วก็มะกรูดฉีกนะคะ รสดีหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้พริกแกงเขียวหวานย่าสต๊อปผสมพริกแกงเผ็ดไปครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อเขาจะได้มีสีสันสวยงามนะคะ ถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะพริกแกงแดงนะคะ ใส่เพื่อให้เขามีสีแดงนิดนึงก็จะได้สวยงามน่าทานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแกงกันเลยนะคะ ย่าสต๊อปหม้อตั้งเตานะคะ แล้วก็ใส่หัวกะทิลงไปสองทัพพีนะคะ เปิดไฟอ่อนนะคะ ตอนนี้น้ำกะทิเราก็เดือดแล้วนะคะย่าสต๊อปจะไม่ใช้น้ำมันผัดนะคะ จะใช้เป็นหัวกะทิผัดนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องแกงลงไปเลยค่ะ ผัดจนกว่าพริกแกงเราจะหอมนะคะ จนกะทิเราจะแตกมันนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเติมหัวกะทิอีกส่วนหนึ่งลงไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนกะทิแตกมันกันเลยนะคะ ย่าสต๊อปผัดพริกแกงนะคะ กะทิเริ่มแตกมันแล้วนะคะ พริกแกงเราเริ่มหอมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่เนื้อหมูลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเนื้อหมูสุกนะคะ หมูเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ย่าสต๊อปผัดมาได้ประมาณห้านาทีนะคะหมูเราเริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่หัวกะทิที่เหลือลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวหางกะทิเราค่อยตามใส่ทีหลังนะคะประมาณหนึ่งถ้วยแกงเหมือนกันนะคะ พอเราใส่หัวกะทิลงไปนะคะเราก็เติมเครื่องปรุงลงไปเลยค่ะน้ำปลาค่ะ รสดี น้ำตาลปี๊บหวานนี่ปรับรสได้นะคะเค็มหวานปรับรสได้นะคะแล้วแต่ความชอบนะคะหวานน้อยหวานมากเค็มมากเค็มน้อยนะคะ ความเผ็ดเราก็ปรับได้นะคะพริกแกงเขียวหวานย่าสต๊อปใส่ประมาณสิบห้าบาทนะคะ รสชาติกำลังพอดีค่ะ ถ้าคนชอบเผ็ดก็เพิ่มได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนน้ำแกงเราเดือดนะคะเดี๋ยวเราจะเติมหางกะทิลงไปนะคะพอน้ำเราเดือดแล้วนะคะ พอน้ำเราเดือดอีกทีนึงนะคะ แล้วก็ใส่หางกะทิลงไปเลยค่ะเนี่ยค่ะ หางกะทิใส่ลงไปเลยนะคะ จากหัวกะทิหนึ่งถ้วยแกงนะคะแล้วก็ใส่น้ำเปล่าไปหนึ่งถ้วยแกงเหมือนกันนะคะแล้วแต่ความชอบ ความมันมันมากมันน้อยนะคะ แต่ประมาณนี้กำลังดีค่ะหัวหนึ่งหางหนึ่งนะคะ นี่ค่ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ พอเดือดอีกทีเดี๋ยวเราค่อยใส่หน่อไม้นะคะ หม้อน้ำแกงเขียวหวานของเราก็เดือดเต็มที่แล้วนะคะ เดือดพล่านเลยค่ะเดี๋ยวเราก็ใส่หน่อไม้ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พอดีเลยนะคะ ระหว่างน้ำแกงหน่อไม้แล้วก็หมูค่ะ หัวกะทิหนึ่งถ้วยถ้วยแกงนะคะแล้วก็หางกะทิหนึ่งถ้วยแกงนะคะประมาณนี้ค่ะ รสชาติกำลัง ใช้ได้เลยนะคะประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้าเราจะชอบเผ็ดเราก็เติมเผ็ดลงไปได้นะคะ แต่ถ้าถ้าใครชอบรสกลางๆก็ประมาณนี้ค่ะกำลังดี เดี๋ยวเรามาดูตอนเขาเดือดอีกทีนะคะเดี๋ยวเราค่อยชิมรสกันนะคะ น้ำแกงของเราก็เดือดแล้วนะคะพอเราใส่หน่อไม้ลงไปเนี่ยย่าสต๊อปปล่อยให้เขาเดือดนะคะ เดือดเต็มที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาชิมรสดูนะคะ พอดีเลยค่ะ หวานเผ็ดมันกำลังดีนะคะ ความเค็มก็พอดีค่ะ เร่งไฟขึ้นอีกนิดนึงนะคะ พอหลังจากนั้นเราก็ใส่ จะใส่กระชายนะคะแล้วก็พริกซอยแล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หอมมากเลยนะคะ สีสันน่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูเดือดอีกทีแล้วค่อยใส่โหระพานะคะก็เป็นอันเสร็จนะคะ แกงของเราก็เดือดเต็มที่แล้วนะคะ พอย่าสต๊อปใส่พริกใส่กระชายใบมะกรูดฉีกลงไปก็เดือดแล้วนะคะ พอหลังจากนั้นเราก็ใส่โหระพาลงไปเลยค่ะ ปิดเตาเลยนะคะ สีสันน่าทานมากเลยจ้า แกงเขียวหวานหมูใส่หน่อไม้ซอยนะคะหน่อไม้หรือว่าหน่อไม้เส้นนั่นเองนะคะ ใส่เนื้อสันคอหมูค่ะเนื้อสันคอหมูเขาจะมีความนุ่มนะคะไม่ต้องกลัวว่าเนื้อเขาจะเหนียวนะคะ รับรองอร่อยแน่นอนนะคะเข้ากันเข้ากันค่ะกับหน่อไม้เส้นหน่อไม้ซอยนะคะ เสร็จแล้วนะคะหอมฉุนเลยค่ะ นี่ค่ะ แกงเขียวหวานหมูของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆรับรองอร่อยแน่นอนนะคะทำไม่ทำไม่ยากนะคะ นี่ค่ะ เพียงแต่ว่าเรามีเคล็ดลับยังไงต้มหน่อไม้ให้เขาจืดแค่นั้นเองนะคะแล้วเวลาเรามาแกงก็จะได้มีน้ำแกงที่หอมหน่อไม้นะคะ นี่ค่ะ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะกับข้าวบ้านๆของเรานะคะทำง่ายๆค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะรสไม่จัดมากค่ะ ย่าสต๊อปขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดลูกกระดิ่งและก็กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของย่าสต๊อปนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า